อ่ะต่อนะครับ เลือกใช้มาตราส่วนครับ เลือกใช้มาตราส่วนหลังจากที่กำหนด <coughs> โทษทีครับ <coughs> หลังจากที่กำหนด การวางภาพฉายแล้วนะครับ ว่าจะต้องใช้ภาพฉายกี่ด้าน ในการเขียนชิ้นส่วนแต่ละชิ้นก็ต้องกำหนดมาตราส่วนแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมากำหนดมาตราส่วน ในการเขียนแบบเพื่อตรวจสอบขนาดว่าสามารถวางแบบได้เพียงพอตามที่กำหนดจำนวนภาพฉายไว้แล้วครับเช่น เมื่อพิจารณาจากชิ้นส่วนจำนวนภาพฉายและขนาดของกระดาษเขียนแบบถ้าใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเขียนแบบได้เพียงพอก็ให้ใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแต่ถ้าเมื่อพิจารณาแล้วไม่สามารถเขียนได้ภาพใหญ่เกินไปก็ให้ใช้มาตราส่วนย่อยนะครับหรือถ้าภาพเล็กเกินไปก็ให้ใช้มาตราส่วนขยายนะครับอ่ะเห็นไหมครับ มาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งถ้าเราเขียนแล้วมันเป็นลักษณะนี้นะครับมันเป็นลักษณะนี้ภาพที่สามมาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งถ้ามันเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต่างกันยังไงกับภาพเมื่อกี้ตัวนี้เท่าไหร่ หนึ่งจุดห้าต่อหนึ่งภาพมันโตนะครับมันพอดีหรือว่าอาจจะเป็นสองก็ได้แต่ในขณะที่เรามาเขียนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับภาพมันเล็กไปภาพมันเล็กไปนะครับเราก็อาจจะใช้เป็นตัวนี้สองต่อหนึ่งภาพมันก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอ่าหัวข้อต่อไปการกำหนดขนาดลงในแบบงานและรายละเอียดอื่นๆนะครับการกำหนดขนาดในแบบงานมีความสำคัญมากถ้ากำหนดขนาดลงในแบบงานไม่ครบหรือกำหนดขนาดงานไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ในการเขียนแบบก็จะทำให้แบบงานเกิดความสับสนอ่านแบบได้ยากซึ่งจะส่งผลต่อการผลิตทำให้บางครั้งต้องเสียเวลาในการติดต่อประสานงานกับฝ่ายเขียนแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใส่รายละเอียดไม่ครบถ้วนใส่รายละเอียด อ่านแล้วสับสน ดังนั้นในงานเขียนแบบ ดังนั้นในงานเขียนแบบ งานจะต้องกำหนดขนาดพร้อมกับรายละเอียดอื่นๆที่จำเป็นต่อการผลิตเพื่อให้งานที่ผลิตนั้นมีคุณภาพตรงตามมาตรฐานที่กำหนดเช่นพิกัดความเผื่อระบบงานสวม สัญลักษณ์คุณภาพผิวเป็นต้น ครับ นะครับ <coughs> การกำหนด เขาก็ต้องกำหนดให้หมด ครับ กำหนดจากตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ diameter เท่าไหร่ dimension เท่าไหร่ครับความโตข้างในความโตข้างนอกเท่าไหร่นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ นะครับสัญลักษณ์สองเส้นนี้ เห็นไหม รู้ไหมว่าเป็นสัญลักษณ์อะไร สัญลักษณ์สองสัญลักษณ์นี้เส้นที่มันขีดไม่ถึงกันนะครับเส้นวงกลมกับตัวนี้นี่คือสัญลักษณ์ของเกลียวครับ สัญลักษณ์เกลียวนะครับ เกลียวนะครับ สัญลักษณ์เกลียว นะครับแสดงว่ามันทำเกลียว นะครับ เห็นไหมครับ ตัวต่อมาที่มันบ่งบอกว่าเป็นเกลียว เห็นไหมครับ เอ็ม สิบหก คูณ สอง ตัวนี้นะครับมันจะบอกมันจะบอกใน ในภาพตัดนะครับภาพตัดคือเราตัดมาแล้วแล้วมาขึ้นตรงนี้ นะครับแต่ถ้ามันมุมมองปกติถ้ามองจากด้านบนยังไม่ตัดยังไม่อะไรเลยนะครับ ภาพมันก็จะเป็นแบบนี้สัญลักษณ์สัญลักษณ์เกลียวมันก็จะเป็นลักษณะ นะครับ ไหมเส้นสองเส้นที่มาแล้วแต่มันไม่ถึงนี่คือสัญลักษณ์เกลียว นะครับ แต่ถ้ามาเป็นภาพตัดเมื่อไหร่สัญลักษณ์เกลียวมันจำเป็นจะต้องบอกเป็น M นะครับเป็น M เท่าไหร่อะไรยังไง นะครับ อ่า ภาพที่สี่กำหนดขนาด ในการเขียนแบบคือตัวนี้นะครับก็กำหนดให้หมด นี้ นี้ครับ ก็ ตรงนี้ <coughs> อ่ะต่อไปนะครับ ชิ้นส่วนมาตรฐานในแบบสั่งงานการผลิตนั้นจะเขียนเฉพาะงานที่ต้องทำการผลิต เพื่อเป็นการประหยัดเวลาใน การเขียนแบบส่วนงานประกอบที่เป็นชิ้นส่วนมาตรฐานไม่จำเป็นต้องทำการเขียน เป็นภาพฉายแยกชิ้นส่วนแยกชิ้นลงไปในแบบงาน เช่นสลักเกลียว ชิ้นส่วนมาตรฐานเป็นยังไง <coughs> เออก็คือชิ้นส่วนพวกนี้ที่มันมีขายอยู่ตามท้องตลาดเราไม่จำเป็นนะครับ สลักเกลียวเฉยๆอย่างนี้ นะครับ nut แบริ่งแบริ่งคืออะไร nut คืออะไร nut ก็คือน็อตบ้านเรานี่ nut ภาษาภาษากลางภาษาที่เป็นชื่อของก็คือ nut นะครับแบริ่งแบริ่งคือลูกปืนนะครับแหวนรอง ซีลกันรั่วซีลคืออะไร ซีลคืออะไร ซีลคืออะไรครับซีลก็คือเป็นลูกยางที่มันอยู่ประกบกับชิ้นชิ้นชิ้นส่วนสองชิ้นที่ประกบเข้ากันไปแล้วนะครับ ต้องไม่ต้องการให้น้ำมันหรือว่า น้ำมันหล่อลื่นน้ำมันอะไรต่างๆครับ หรือว่าที่เป็นของเหลวไม่ให้มันไหลออกมาจำเป็นจะต้องมีซีลนะครับ ซีลต่างๆเป็นต้นแต่จะต้องระบุรายละเอียดทั้งขนาดรูปร่างและมาตรฐานของชิ้นส่วนนั้นๆลงในตารางรายการวัสดุ title block ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างชิ้นส่วนมาตรฐานที่ต้องระบุลงในตารางวัสดุนะครับ นี่คือสลักเกลียว สลักเกลียว <coughs> อ่าไม่ใช่นะครับโทษทีสกรูนะครับไม่ใช่สลักสกรูเกลียวโทษทีครับ การใช้งานสกรูขนาด เอ็ม สิบ ระยะพิษ หนึ่งจุดห้า ความยาวใช้งาน ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับเขียนในตารางรายการวัสดุก็คือเขียนไปเลยครับแต่ตัวนี้อาจจะไม่ต้องนำลงไปในกระดาษพิมพ์แบบนะครับกระดาษเขียนแบบไม่ต้องอาจจะต้องเอาไว้แค่ส่วนนี้นะครับรายละเอียดข้างในนะครับมันจะบอกในตารางวัสดุเลยนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาชิ้นชิ้นงานตัวนี้ลงไปในแบบงานนะครับ เราก็เขียนในตัวนี้เลยนะครับเขียนตัวนี้ในในตารางรายการวัสดุเลยนะครับ เขียนไปเลยตารางรายการวัสดุมันเป็นยังไงมันก็อยู่อย่างนี้ไงก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบที่มันขึ้นมาอย่างนี้ครับมันจะมีช่องมีช่องมีอะไรนี่ชิ้นที่หนึ่งนี่นั่นนี่โน่นนะครับมันก็จะบอกอยู่ข้างในตรงนี้ว่าชิ้นตัวไหนชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สี่มันคืออะไรยังไงนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องเขียนลงมาในไม่จำเป็นต้องเขียนลงในกระดาษกระดาษพิมพ์นี่จะต้องไม่ต้องเขียนนะครับเราก็เขียนใส่ในรายละเอียดตรงนี้ไปเลยนะครับ <coughs> นะครับ พวกนี้เหมือนกันนะครับ เราก็ เจอกันใน อี พี ต่อไป